สงครามเพื่อเข้าชิง Super Champ อาทิตย์นี้ ที่สุดแห่งการประชัน ฟาดฟัน เชือดเฉือน
คือแผนของเราเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอยู่อันดับที่สี่อันดับโล วันนี้เราจะพึ่งพี่ต้าอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ พึ่งพี่ต้า
อันนี้คือเขาทีมอันดับสี่เหรอคะ
อันดับสี่ครับ
ทั้งหมดมีกี่อันดับคะ
มีสี่อันดับครับมีสี่อันดับครับ
ขอบคุณมากครับ
ศึกครั้งนี้ไม่มีพี่ไม่มีน้อง ไม่ปรองดองกับใครทั้งนั้น
เอาแล้วอ้าวพี่ต้ากดก่อน
บอยโกศิยพงศ์กับบอยพิษณุครับ
ใช่ไหมกรรมการ
ใช่
อ้าว
เจนนี่ปัญหารกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
เจ้าแม่แห่งเกมยังต้องสั่นคลอน เมื่อมาท้าประลองกับต้ามิสเตอร์ทีม
รายการที่ออกอากาศในโทรทัศน์
อัจฉริยะข้ามคืนครับฝันที่เป็นจริงประตูดวงบอกเก้าเล่าสิบ
มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบชิงแชมป์อาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม ทางช่อง MONO29 รู้กัน